บทเพลงต่อไปนี้ก็เกิดขึ้นใน ขณะที่ผมเดินทาง อีกหนึ่งบทเพลงนะครับ แต่การเดินทางในครั้งนี้มัน มันคือการเดินทางที่เรา ล้วนแล้วแต่แบกความคิดถึงไว้เต็มเลยนะครับ หลายๆคนกลัววันใดวันหนึ่งเราต้องห่าง กับบุคคลผู้เป็นที่รักของเรา หรือไม่ก็วันใดวันหนึ่งเรากลัวว่าเขาจะต้องจากเราไป เรากลัวมากเลยนะครับ กลัวการที่ต้องอยู่คนเดียวนะครับ กลัวว่าโลกใบนี้มันจะดูโหดร้ายเกินไป เรากลัวว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะรับมือไม่ไหว ทั้งที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าว่าไม่วันใดวันหนึ่งเราก็ต้องจากกับพวกเขาอยู่ดี ผมเขียนบทเพลงนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้เรามองความห่างไกลอย่างน้อยๆมันเป็นเรื่องดี เพราะเราก็ต้องทำตัวให้ชินกับมัน เราต้องเจอทุกช่วงอายุช่วงชีวิตอยู่แล้วนะครับ เรื่องดีๆอย่างที่ผมว่าคืออย่างน้อยการห่างไกลมันทำให้เรารู้ว่าเรารักและคิดถึงคนที่เคยอยู่ข้างๆขนาดไหน บทเพลงนี้นะครับ ผมเขียนให้คนรักของผม ผ่านมาสองปี ผมเพิ่งรู้ ว่าผมไม่ได้เขียนให้เขาคนเดียว ผมเขียนให้หนึ่งคนที่ผมรักไม่ต่างกันเลย แต่เขาได้จากโลกใบนี้ไปแล้ว เราจากกันโดยที่ไม่มีวันพบเจอกันอีก นั่นคือน้องสาวสุดที่รักของผมนะครับ ยินดีที่มาพบกัน ยินดีที่มีเรื่องราว ยินดีทุกครั้งทุกคราวเมื่อนึกถึง หากวันหนึ่งที่เราต้องพลาด หากถ้าฉันจากเธอแสนไกล ให้เธอจดจำเอาไว้ว่าเราเคยผูกพัน ย้อนกลับไปเพลงเมื่อก่อนหน้านะครับ ที่ผมบอกเอาไว้ว่าแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงถามคำถามสามคำนั้น ครั้งหนึ่งผมเคยสัญญากับเขาเอาไว้ ว่าผมจะเดินทางนี้เพื่อเขา จริงๆอย่างที่ผมพูดอยู่ตลอดว่าความฝันการได้มาอยู่บนเวทีเนี่ยมันไม่ใช่ความฝันของผมทั้งหมดหรอก มันคือความฝันของน้องสาวผมส่วนหนึ่งด้วย ที่อยากเห็นพี่ชายของเขาเติบโตในเส้นทางนี้ ได้ทำในสิ่งที่เขาชื่นชอบ ได้ขึ้นเวทีกับศิลปิน ใหญ่ๆหลายๆคน กระทั่งสองเดือนก่อนเขาต้องจากผมไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่อำเภอสังขะจังหวัดกาญจนบุรี ถ้าเขาไม่จากไปเขาก็คงนั่งอยู่ กับคนทุกคนที่แห่งนี้แหละครับ บทเพลงที่ผมพยายามจะเขียนเรื่องของความห่างไกลเป็นเพียงแค่หนึ่งเรื่องธรรมดาในชีวิต สุดท้ายเมื่อที่เราต้องห่างกับคนที่เรารัก เราก็คนอ่อนแอคนหนึ่งครับ เราคือบุคคลผู้ที่พร้อมจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลา ผมลงจากเวทีที่กรุงเทพ วันนั้นไม่มีใครบอกผมกระทั่งผมเล่นดนตรีเสร็จถึงบอกผมว่าน้องสาวผมเสียชีวิตแล้ว ผมร้องไห้ครั้งแรกผมร้องไห้ด้วยความที่เสียใจมากๆที่เราจากกันโดยที่ไม่ได้เอ่ยคำลาเลย เราจากกันไปโดยที่เราไม่ได้พูดอะไรกันสักคำเลยผมถึงบอกทุกคนว่าตราบใดที่เรายังสามารถรักใครสักคนได้ขอให้รักแทนคนหลายๆคนที่ไม่ได้รักกันแล้วเถอะครับ แล้วผมก็กลับบ้านที่ต่างจังหวัดเพื่อที่ไปส่งน้องสาวผมวันที่ผมเดินทางกลับบ้าน ไปเจอหน้าเขาครั้งแรก ความรู้สึกเสียใจ มันหายไปหมดแล้วครับผมร้องไห้ครั้งที่สองคือร้องไห้ที่เต็มไปด้วยความยินดีตื้นตันที่อย่างน้อยเรายังรักกันจนวินาทีสุดท้ายมาเยือนเลยวะผมบอกน้องอย่างนี้ ผมไม่เสียใจเลย ผมเชื่อว่าเขายังเดินทางกับผมอยู่เสมอแต่คนรักของเราผู้ที่ไกลจากเรานะครับ เก็บความรักของเราไว้ก่อน เพื่อในตอนที่คิดถึงกัน เพื่อในครั้งที่เธอนั้นอยากให้ฉันอยู่ตรงนี้ ฝากดวงดาวอยู่เป็นเพื่อนเธอ วอนลมฝนผ่านไปให้ไกล ได้โปรดจงพันเรื่องราวโหดร้ายให้ไกลตัวเธอ แล้วถ้าวันหนึ่ง ถ้าฉันหายไป จันเอ๋ยมาปลอบใจให้เธอคนดี ฤดูกาลผ่าน ให้ไกลอย่างนี้ ฝากท้องนาที นำรักของฉันให้เธอ ยินดีที่มาพบกัน ยินดีที่มีเรื่องราว ยินดีทุกครั้งทุกคราวเมื่อนึกถึง หากวันหนึ่งที่เราต้องพลาด หากเธอฉันจากเธอแสนไกล ให้เธอจดจำเอาไว้ว่าเราเคยผูกพัน เมื่อใดเธอเหนื่อย เมื่อใจเธอท้อ ฉันยินดีกอดเธอเอาไว้ ให้ผ่านพ้น เมื่อเธอเหงาเปลี่ยว และเธอไม่เหลือใครสักคนไม่ต้องกังวลถ้ามีฉัน หนึ่งคนยินดีรับฟัง ผ่านมาสองเดือนกว่าๆย่างเข้าสามเดือนแล้วนะครับความคิดถึงไม่เคยหายไปเลยครับ คิดถึงยังไงก็คิดถึงอย่างนั้นอยู่นะ เรารู้สึกว่าเรารักเขายังไงเราก็ยังรักเขาอย่างนั้นอยู่ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเดินทางอยู่ใน แห่งหนใด จริงๆถ้าเอาคำว่าภูมิมินท์อย่างเดียวอะ ใจของผมเองมันสลายไปตั้งแต่ สองสาม เดือนก่อนตั้งแต่ที่รู้ข่าวแล้วครับ แต่ที่ผมยังเดินทางอยู่ในทุกวันนี้อย่างที่ผมบอกแหละว่าถ้าวันหนึ่ง คำสัญญาของ เรากับใครคนใดคนหนึ่ง เขาด่วนจากเราไป คำสัญญามันยังมีความหมายอยู่หรือเปล่า ที่ผมทำตรงนี้คือคำตอบแล้วนะครับ คำสัญญายังมีความหมายกับผมอยู่เสมอ สัญญากับเขาว่าผมจะไปเล่นเวทีใหญ่ๆกับศิลปินที่เขาชอบ สัญญาว่าผมจะทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดนะครับ บางครั้งหลายๆบทเพลงที่เป็นหนึ่งในเพลงให้กำลังใจที่ดีที่สุดบ่อยครั้งเหมือนกันที่กำลังออกจากปากผู้ที่กำลังอ่อนแอที่สุดครับ เราทุกคนล้วนมีช่วงเวลานี้กันทั้งนั้นนะครับ เราไม่ใช่หุ่นยนต์ครับ เราล้วนแล้วแต่ดีใจเสียใจ ผิดหวังเป็นทั้งนั้น ผมถึงบอกว่าจุดหมายปลายทางมันยังมีความสำคัญกับเราเสมอต่อให้วันใดวันหนึ่งเราต้องเดินทางคนเดียวก็ตามนะครับ คำสัญญาจะยังมีความหมายเสมอต่อให้คนที่เราสัญญาด้วยไม่อยู่ตรงนี้แล้วผมเชื่อเหลือเกินเขายังยืนดูเราอยู่ที่สักแห่งใดแห่งหนึ่งครับ เมื่อใดเธอเหนื่อย หรือใจเธอท้อ ฉันยินดีกอดเธอเอาไว้ ให้ผ่านพ้น เมื่อเธอเหงาเปลี่ยว และเธอไม่เหลือใครสักคน ไม่ต้องกังวลเธอมีฉันหนึ่งคนยินดีรับฟัง ขอ ให้ทุกวัน น้องพี่มีความสุข ฉันขอยืนอยู่แค่เพียงในวัน ที่โหดร้าย และถ้ามีวันหนึ่ง ที่เราต้องจากกันแสนไกลฉันไม่เสียดายที่ครั้งหนึ่งเคย ได้รักเธอ และถ้ามีวันหนึ่ง ที่พี่ต้องจากเธอแสน ไกลก็ไม่เสียดายเพราะครั้งหนึ่งเคย ได้พบกัน ขอบคุณครับแด่ทุกคนผู้เป็นที่รักของเราครับ